ก็สวัสดีครับ วันนี้จะมาเอาอ้นผสมกันนะครับ อันนี้ตัวเมียชื่อว่าอีอยู่ดีนะครับ ไปครับ ก็มาผสมกับตัวผู้ครับ ชื่อไอ้หมอครับนี่ นอน ก็ วิธีผสมนะครับ ขั้นแรกเลยเราต้องดูก่อนครับ ต้องเฝ้าตอนเอาลงผสม ต้องดูก่อนนะครับ ว่าตัวเมียยอมไหม ถ้าสมมติว่าตัวเมียมันไม่ยอมเนี่ย ตัวผู้จะโดนกัด บางตัวอาจถึงตายเลยนะครับ ถ้าตัวเมียดุดุ ลักษณะตัวเมียยอมเวลานั้นมันจะยกห่างครับ เวลาถ้าตัวเมียพร้อมผสมจะยกหาง ตัวผู้ก็จะเลียมันจะบิดตูดให้ตัวเมียครับ ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวอีกสักพักก็ยอมแล้วครับ อันนี้ก็ตัวผู้อยู่ประมาณ4 โลครับ ตัวเมียก็ พอๆกัน ผมย้ำนะครับว่าถ้า เริ่มผสมสำหรับคนที่หัด คนที่เป็นมือใหม่ไม่เคยอย่างเงี้ย ต้องเฝ้านะครับ ถ้าเกิดเจอตัวเมียดุนี่แย่เลยครับ ผมเคยโดนเหมือนกันครับมือตอนใหม่ๆแรกๆผสมไม่รู้ตัวผู้โดนกัดตายเลย เฮ้ยวูกอะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึงเนี่ยเงี้ยเงี้ยเงี้ย ลักษณะเวลาเขาผสมกันเขาก็จะดันดันดมดมมันก่อนครับ ถ้าบางตัวคารมไม่ดีก็เขาก็จะไซส์จะเลียครับ ถ้าตัวไหนหื่นๆหน่อยก็ ดันตะพืดเลยครับ แต่นี่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไอ้นี่ยังไม่ถือว่าหื่น เฮ้ยเจ็บ คือลักษณะเวลาดูนะครับอีกอย่างหนึ่ง คือถึงตัวเมียไม่ยกห่างก็จริงอะไรก็จริงครับแต่ถ้าตัวเมียไม่กัดตัวผู้ถือว่าปล่อยผสมได้ครับ อย่างทางฟาร์มผมนี่ก็จะผสม 10-15 วันครับต่อ1คู่ คราวนี้พอผสมไม่ได้สักพักแล้วครับหลังจากได้ประมาณ5วันอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องมาคอยดูอีกทีแล้วครับว่า ตัวเมียมันเริ่ม อารมณ์ฉุนเฉียวหรือยังอะไรหรือยังครับ ถ้าเริ่มมีอารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์แบบแปรปรวนง่ายอะไรแบบเริ่ม แหวงตัวผู้อะไรแล้วนั่นก็คือว่าเขาได้ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องแยกออกเหมือนกัน ต้องคอยดูครับหลังจาก5วันไปแล้วเนี่ย เพราะถ้าไม่ดูเนี่ยบางทีมีสิทธิ์โดนกัดเหมือนกันครับ คือจะเป็นช่วงวันแรกที่ผสม ช่วงแรกที่ผสมแล้วก็ช่วงวันท้ายๆที่ผสมครับ ที่ต้องดู แต่แบบนี้ยอมครับยังไงก็ เดี๋ยวก็โดนครับสภาพนี้ เฮ้ยพวกมึงมาอะไรกันเนี่ย นี่ครับเต็มไปหมดครับ จะร้องอะไรกันมึง ก็ ปล่อยไว้ครับสักพักค่อยมาดูใหม่ครับ เดี๋ยวพอสักพักปล่อยเขาไว้สักพักเดี๋ยวเขาก็เริ่มขึ้นเริ่มอะไรแล้วครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปผสมตัวต่อไปต่อครับ อย่างนี้ถือว่าโอเคครับไม่กัดตัวผู้ไม่อะไรครับ ปล่อยผสมได้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ